ทุกคนดู 11 ชนิดนะคะ สมุนไพร 11 ชนิด พี่ลุงกินมาต่อเนื่องยาวนานปีนี้เข้าปีที่ 8 นะคะ ของเดิมเป็น 9 ชนิดนะคะ ปัจจุบันนะคะ เราปรับปรุงสูตรใหม่เป็นชานพเก้าสูตรพลัสทุกคนนะอ่ะชนแก้วนะคะ เดี๋ยวมากินน้ำกันก่อน อร่อยมากทุกคน ชาชงนี้มาจากกล่องนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ คุณสามารถทักพี่น้องบ้านนพเก้าได้หมดทุกคนเลยทุกคน พี่ลุงกินใช้มานะคะ ตลอดระยะเวลา 7-8 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาที่กินอะไรที่มันแบบ ไขมันเยอะๆ พี่ลุงจะขับด้วยตัวนี้นะคะ มันจะรู้สึกได้ด้วยตัวเองนะคะ อร่อยมากทุกคน รสชาติแบบ หวาน ซ่อนเปรี้ยวทุกคนอร่อยมากนะคะ คนไหนยังไม่เคยกินอร่อยมากเห็นไหมชนแก้วชนแก้วนะคะ คนไหนยังไม่เคยกินนะคะ ซื้อ1กล่อง350 บาทนะคะ คุณจะรู้ว่ามันดีแบบไหนนะคะอ่ะ ชงให้ ลินให้ทุกคนดูเลยนะคะ ลินให้ทุกคนดูเลยไปใกล้ๆก็อาจจะมองไม่เห็นทุกคนต้องมาไกลนิดนึง พี่ลุงชง2ซองเข้มๆนะ ดูแลตัวเองด้วยจุดนี้กล่องนี้ ใครสนใจนะคะ สามารถทักซื้อกับพี่น้องบ้านนพเก้าได้ทุกคนเลยนะคะ